เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของคำว่ามาร มาร ในที่นี้ ในศาสนาพุทธนี่มีมานานแล้วคำว่ามาร ตั้งแต่ ครั้งที่พระพุทธองค์ทรง บำเพ็ญทุกขกกิริยาบำเพ็ญเพียรอยู่ ก็มีมารมาผจญ จนกระทั่งว่าพระพุทธองค์ ชนะมารเหล่านั้นได้ทั้งหมด โดยตรัสว่ามาร ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะ เรือนหลังนี้เราเห็นหมดแล้ว เรือนก็หมายถึง กิเลส หรืออาสวะ ที่มัน นองเนื่อง อยู่ในจิตใจของมนุษย์เรานี่แหละ ผู้บำเพ็ญเพียรจะประสบมาก กับเรื่องของมาร หรือกิเลสมาร มาร ในที่นี้อาตมาให้คำนิยามของอาตมาเองนะโปรดใช้วิจารณญาณ มารมีทั้งเป็นตัวตน มีทั้งเป็น รูปของวิญญาณ หรือ เป็นรูปของ ความรู้สึกนึกคิด ก็เป็นมาร ที่ เป็นตัวตน ก็มี อาตมาก็เห็น และก็ประสบ ก็คือ คนเรานี่แหละ แต่ว่า ก็สามารถที่จะเป็นมาร ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองจิตหมองใจ ทำให้เกิดกังวลวิตกกังวลใจ หรือความรู้สึกนึกคิด ที่ เราปรุงขึ้นมาเอง วิตกวิจารตรึกตรอง ปรุงขึ้นมา ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ล่วงหน้า หรือบางทีเรื่อง ที่ผ่านมาในอดีตแล้ว ก็ยังเก็บมาคิดมาตรึกมาตรอง หรือ เรื่องที่ยังมาไม่ถึง คืออนาคตการ ก็หวั่นวิตกไว้ก่อน หรือเพ้อฝันคิดเพ้อฝันไว้ก่อนนะ คิดเพ้อฝันไว้ก่อนว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้คือสิ่งที่มา ขัดขวาง การบำเพ็ญเพียร การบำเพ็ญเพียรเนี่ยของนักปฏิบัติเนี่ยจะรู้ว่ามารมีกี่รูปแบบ จะมาในลักษณะใด ผู้ที่ปฏิบัติผู้ที่บำเพ็ญเพียรจะรู้ แต่คราวนี้จะรู้เท่าทันหรือ จะสิ้นสงสัยหรือขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปได้อย่างไร อันนี้ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแต่ละคนแต่ละท่าน ที่จะ สามารถขจัดหรือกำจัด มารพวกนี้ออกไปได้ จากจิตใจ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องสงสัยเลยว่า จะไม่มีใคร ที่จะไม่ประสบกับพวกกิเลสมารหรือมาร ที่เป็นตัวตน ผ่านพ้นไปได้ วัตถุสิ่งของอันมีค่าก็เป็นมารได้ เพราะว่า ผูกมัดจิตใจของเราไว้ นะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ขจัดและ กำจัดสิ่งเหล่านั้นเสีย โดยความพยายามอย่างยิ่ง ต้องใช้คำว่าอย่างยิ่งนะ สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วจะประสบกับ มารทุกๆอย่างทุกๆชนิด จนกว่าตัวเองจะสิ้นสงสัยหรือขจัดมารเหล่านั้นออกไปได้ วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร